พระอาจารย์แจ้แห่งวัดน้อมประชาสรรค์อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือที่เรียกท่านว่าพระตะวันอิทธิโชโต กล่าวความก่อนสมัยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมัยนั้นพระอาจารย์ยังเป็นฆราวาสอยู่ ด้วยความที่ชอบเรียนในวิชาคนอื่นๆ ที่เข้าหาว่าเป็นสิ่งงมงาย ในส่วนตัวพระอาจารย์ชอบหนุมานกับลิงมากๆ พระอาจารย์ก็ได้ศึกษาถามว่าหนุมานหรือลิงสายไหนที่ว่าดี ก็ได้ไปพบคนเก่าๆแก่ๆ ได้เล่าว่าสมัยหลวงพ่อกวยท่านมีชีวิตอยู่ ท่านก็เป็นอาจารย์สักยันต์และลายสักหนุมานนำทัพเป็นที่รู้จักกันทั่ว พระอาจารย์ก็เลยออกตามหา จนไปพบกับโยมพี่โอ วัดจันทร์และได้ให้โยมพี่ช่วยหาข้อมูลว่า ศิษย์หลวงพ่อกวยท่านใดยังมีชีวิตอยู่ ก็ได้ไปพบกับปู่ส่งลอดเหล็กที่เป็นมือสักและมือตอกมีดหมอให้กับหลวงพ่อ และบวชอยู่กับหลวงพ่อกลวยมานานที่สุด ดังนั้นพระอาจารย์ก็ได้เดินทางไปพบกับปู่ส่งลอดเหล็ก ไปพบครั้งแรกคุยกับท่าน และขอเรียนวิชากับท่าน ท่านก็บอกว่าไม่สอน ฉันไม่มีอะไร ไม่ได้เก่งอะไร พระอาจารย์ก็ไม่ว่าอะไร และก็เดินทางกลับบ้าน อยู่มาอีกไม่นาน พระอาจารย์ก็เดินทางไปหาปู่ส่งอีกครั้ง เป็นครั้งที่สอง ก็ไปขอเรียนวิชาอีก แต่ปู่ส่งก็บอกอีกว่า ฉันไม่มีวิชาจะสอนอะไรใครได้ และพระอาจารย์ก็ต้องเดินทางกลับเช่นเคย จนมาครั้งที่สาม พระอาจารย์เดินทางไปหาปู่ส่งอีกครั้ง แต่แวะเข้าไปกราบหลวงพ่อกวยที่วัดก่อน และขอตั้งสัจจะกับหลวงพ่อกวยว่า หลวงพ่อครับ ผมนายตะวันเกิดมากมี หรืออาจารย์แจ้ จะขอไปเรียนวิชากับหลวงพ่อ กับปู่ทรงลอดเหล็ก ถ้าผมมีบุญที่จะได้เรียน ขอให้หลวงพ่อดลใจให้ปู่ทรงยอมสอนวิชาให้ผม และรับผมเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อด้วยนะครับ และผมขอให้สัจจะว่าจะนำมาช่วยวัดช่วยเหลือผู้คนโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตน และจะรับเลี้ยงดูปู่ทรงเดือนละ สามพัน บาททุกเดือน จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง ถ้าผมผิดสัจจะให้กับหลวงพ่อไว้ ขอให้ผมไอ้แจ้คนนี้มีอันเป็นไป ตายโหงตายห่า ตายไม่ดี ชิบหายภายในสามวันเจ็ดวัน และถ้าปู่ทรงยอมสอนวิชาของหลวงพ่อให้ผม ผมจะบวชแก้บนให้หลวงพ่อหนึ่งพรรษา และจะเดินธุดงค์จากวังน้อยมากราบหลวงพ่อที่วัด เมื่อบอกกล่าวหลวงพ่อจบ พระอาจารย์ก็ได้เดินทางไปหาปู่ทรง และก็ได้คุยกับปู่ทรงว่า ปู่ครับ ผมขอเรียนวิชากับปู่ได้ไหม แต่ไม่รู้เพราะความบังเอิญ หรือหลวงพ่อดลใจปู่ทรง ปู่ทรงก็ตอบพระอาจารย์ว่า สายนี้เขาแรงนะ หลวงพ่อเขาคนจริงนะ ถ้าอยากเรียนวันพฤหัสบดี เองก็จะเตรียมเครื่องของไหว้ คู่บายสีผ่านห้ามา ปู่จะประสิทธิ์ประสาทสอนให้ ซึ่งเป็นที่น่าแปลกมากๆ ครั้งนี้ปู่พูดจาดี และยิ้มคุยดีกับพระอาจารย์มากๆ พอได้เรียนวิชากับปู่ พระอาจารย์ก็บวชตอนปี ห้าแปด พอออกพรรษาก็ได้เดินธุดงค์ตามที่ให้สัจจะกับหลวงพ่อกวย โดยเดินจากวังน้อยไปวัดโสสิตารามไปกราบหลวงพ่อกวย พอแก้บนหลวงพ่อจบ พระอาจารย์ก็ได้สึกออกมาอยู่บ้านเหมือนเคย จนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าอาวาสวัดน้อมประชาสรรค์ได้ถึงการมรณภาพลง ก็ไม่มีใครมาดูแลรักษาวัด ตอนนั้นพระอาจารย์ก็ได้ไปสักยันต์อยู่ที่เมืองนอก ทางคณะสงฆ์กับชาวบ้านก็ได้ร่วมกันปรึกษาจะหาพระที่ไหนมาดูแลวัดน้อมประชาสรรค์กันดี จนชาวบ้านของ ยี่สิบเจ็ด ลงความเห็นกับหลวงพ่อวัดตาดง อยากขอให้พระอาจารย์มาบวชเพื่อดูแลศาสนาที่วัดน้อมประชาสรรค์นี้ แต่ตอนนั้นพระอาจารย์ยังอยู่เมืองนอกนะ ก่อนจะกลับไทย พระอาจารย์ได้ฝันเห็นหลวงพ่อกวยว่า พระอาจารย์ได้ไปที่วัดหลวงพ่อ ได้เห็นหลวงพ่อเดินอยู่ในวัด และพระอาจารย์ได้เดินไปกราบที่เท้าของท่าน แต่ในฝันร้องไห้หนักมากๆ ด้วยความปิติใจ และหลวงพ่อได้ดึงสังฆติที่บ่าท่าน ยื่นให้พระอาจารย์และพูดว่า เองรับไว้นะ สักวันเองจะต้องใช้มันแทนข้า ในฝันพระอาจารย์รับจากมือท่าน และร้องไห้หนักมาก ไม่รู้ว่าเพราะอะไร จนได้กลับเมืองไทย ชาวบ้าน ชาวบ้าน และหลวงพ่อวัดตะคงได้เรียกมาคุย หารืออยากให้พระอาจารย์บวช และมาดูแลวัดน้อมประชาสรรค์ เองจะรับหน้าที่นี้ไหม พระอาจารย์ถึงกับน้ำตาไหล เลยว่าจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น และพระอาจารย์ก็ตกลงที่จะบวชเพื่อศาสนา และเพื่อสืบทอดวิชาสายหลวงพ่อกวยด้วยความเต็มใจ บวชในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดตาดง และได้รับฉายาทางพระว่า อิทธิโชโต ถ้าฉันไม่ทำจริง เรียนไม่จริง ฉันคงไม่อยู่ถึงทุกวันนี้หรอกนะ ฉันถือสัจจะที่สุดในชีวิตฉัน ทุกคนคิดเอานะ อย่าเชื่อฉัน จนกว่าจะได้มารู้จักคนอย่างฉัน ให้ดีพอซะก่อน ฉันไม่ได้เก่ง แต่ครูของฉันท่านเก่ง ศิษย์สายบารมีครูแรง พระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์ หรือพระตะวัน อิทธิโชโต